เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟจีนะทุกคน ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับความงามดุจดั่งนางฟ้าและเสน่ห์อันงดงาม ปีกศักดิ์สิทธิ์ที่ปกคลุมไปด้วยเมฆ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็น กายแท้ของน้องเซียงเซียงนะเป็นนก ต้องเรียกว่าอะไรนกกระจิบปะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่านกประเภทนี้มันเรียกว่านกอะไรอะนะ เป็นนกกระจิบนกกระจอกอะไรพวกนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าใช่ไหมเป็นนกอะไรสักอย่างอะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็วันนี้ผมมาอัดมันสุดท้ายเลยนะของกายแท้เซียงเซียงนะเพราะว่าผมไม่มีตั๋วที่จะเก็บไปสุ่ม นางเยอะนะ ผมเลยต้องแบบว่าทยอยซื้อรายวันรายวันไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวโทปาหยุนมันก็จะมาแล้วนะเลยไม่ค่อยมีตั๋วเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันเนาะเดี๋ยวเริ่มจากรางวัล pick up กันก่อนเลยนี่ ไม่ใช่ pick up step up ก่อน20 โลเนาะ20 โลจะได้เป็นหัวสัตว์วิญญาณเนาะ สีทองแล้วก็เป็น skin สีม่วงแล้วพวกนี้ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ40ก็จะได้เป็นที่อัพค่าความสัมพันธ์ของเทพีหิมะเนาะ อันนี้ดีอยู่ดีอันนี้ดีอยู่ มีของหลายตัวอยู่โอเค ต่อไป60เนาะ60จะได้เป็นกระดูกแขน 40,000 ปีแล้วก็หัวสัตว์วิญญาณเหมือนเดิม แล้วก็ต่อมา85เนาะ85จะได้เป็นที่เพิ่มโชคเนาะ ที่เพิ่มโชคกระดูกวิญญาณ แล้วก็เป็นที่อัพกระดูกวิญญาณนะ120จะได้เป็นโอ้ได้เป็นรูนสีแดงนะ แล้วก็ได้เป็นหัวสัตว์วิญญาณเหมือนกัน ต่อมา160จะได้เป็นจิต โอ้ได้เป็นจิตของ ปูบีด้วยเหรอ แต่ได้แค่จิตเดียวก็เฉยๆปะเนาะ ถ้าได้สัก10จิตก็ว่าไปอย่าง <laughs> แล้วก็หัวสัตว์วิญญาณแล้วก็วงแหวนนะแล้วก็220เนาะได้เป็นชุดเกราะ6ดาวเนาะ ชุดเกราะเทพ ส่วนตัวมองว่า เหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไหม เนาะมันไม่ได้แบบได้กระดูกวิญญาณอะไรพวกเนี้ย เหมือนมองว่ามันค่อยคุ้มเลยมันเหมือนตู้ดักเลยแต่ว่าต้องสุ่มเอาไว้สักหน่อยนะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลอัพดาวกันเนาะก็เริ่มจาก1ไฟลุงเนาะ1ไฟลุงนี่ได้เป็นจิตกาตุกาชาขึ้นมา5ใบนะ แล้วก็2ดาวได้เป็นกระดูกแขน 40,000 กับตัวกาชาคืนเนาะ3ดาวได้เป็นกุญแจแล้วก็เป็นที่อัพไอ้ที่ใส่วงแหวนเพิ่มเติมนะ ต่อมาเป็น4ดาวได้เป็นที่อัพวงแหวน และก็5ดาวได้เป็น โอ้ที่อัพอันนี้ของเอาซือขาไม่ใช่แค่ของเอาซือขามีของเสือกับของถังห้าวด้วยเนาะ อ๋อ แล้วก็ระยะเวลาของไก่แท้อันนี้นะมันจะมาทั้งหมด3วันนะ แต่ผมแค่มาอัดวันสุดท้ายเท่านั้นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลภายในตู้ดิ ของรางวัลใหญ่สุดนี่เป็นอะไรเนี่ย โอ้เป็นอันนี้เนาะเป็นเหมือนคล้ายๆกับชุดก่อเนาะ แต่ว่าผมคงไม่มีโอกาสได้จับจองหรอก มันเป็นของตีศูนย์ได้ไหมมีสัญลักษณ์รูปตีศูนย์ด้วย แล้วก็ต่อมาอ๋อเป็นกระดูกแขนเนาะกระดูกแขนของปูบี เดี๋ยวดู skill สักหน่อยสิ กระดูกแขนของปูบีเลยเหรอ แต่เหมือนจำได้ว่าปุกของปูไอกระดูกแขนของปูบีเหมือนเคยมาแล้วเนาะแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นอีกข้างหนึ่งเนาะ ก็ เมื่อเราได้อ่าน skill นี้นะ เมื่อเราได้รับกระดูกวิญญาณชิ้นนี้เนาะ ครั้งแรกเนาะ จะประงาดขึ้น stack ของดาบทั้งสองสีของเราเนาะ จะได้ทั้งหมด2แต้ม ซึ่งจะสามารถเปิดใช้งานทักษะนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องอัพ skill ดาบของแกนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นดาบสีอะไรนะ skill กระดูกของปูบีนี่แม่งงงจัด ส่วนชื่อนี่แม่งเป็นชื่อดาบเกือบทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ส่วนเรื่องดาวพวกนี้ ดาวนี่เหมือนจะบวกเกี่ยวกับชื่อไม้ตายหมดเลยนะชื่อไม้ตายบวกกับชื่อของดาบหมดเลย skill งงอะเอาง่าย skill ของปูบีผมแปลแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่มันจะชี้ไปที่ดาบชี้ไปที่ skill แล้วก็ชี้ไปที่ดาบชี้ไปที่ skill อะไรพวกนี้ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ ปีกนะเป็นปีกไอปีกของชุดขอเทพเนาะ แล้วก็เป็นไก่แท้เซียงเซียง แล้วก็เป็นกระดูก43,000ดาวนะแล้วก็เป็นชุดขอเทพอีกแล้วใช่ไหม ใช่เป็นชุดขอเทพ แล้วก็เป็นหัวสัตว์วิญญาณสีทองเนาะที่เหลือก็เป็นของจิปาถะต่างๆละไม่ได้มีอะไรว้าวเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในร้านค้าสิ ร้านค้านี่ เฮ้ย เอาจริงดิ ร้านค้านี่แอบดีอยู่นะเนี่ย สำหรับใครที่ยังทำไก่แท้ปลุกกระบี่ไม่เต็มอะ สามารถเอา มาแลกได้ในส่วนตรงนี้นะ แต่ว่ามันจะแลกได้เพียงแค่3อันเท่านั้นเองนะ แล้วก็ต้องใช้แต้มทั้งหมด200แต้มก่อนเพื่อที่จะปลดล็อก การแลกกัน1อันด้วย ผมว่ามันเหมือนมันจะดีแต่ก็มันก็ดีไม่สุดนะ ส่วนที่เหลือก็เป็นของจิปาถะต่างๆนะไม่ได้มีพลังงานเหมือนเดิม ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นนะ แต่กว่าจะแลกกายแท้ได้มันจะต้องใช้ไปทั้งหมด200 400แล้วก็600ก่อนด้วยนะไม่งั้นก็จะแลกไม่ได้ <coughs> อ่ะปะก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยกันแล้วกันเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะเดี๋ยวเราไปซื้อแพ็กกันก่อน เนื่องจากผมเองก็ไม่ได้มีตั๋วเยอะนะ ก็ซื้อมาเลยก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 เนาะก็จะได้มาประมาณ20ตัว ซื้อมา แล้วก็มันจะมีให้ซื้อแค่นี้เท่านั้นนะมันไม่ได้มีให้ซื้อเยอะเนาะก็ผมเองก็ทยอยซื้อทีละนิดทีละหน่อย เก็บเอาไว้นะเพื่อที่จะเอามาสุ่มเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว ตัวไปหยุนมาเดี๋ยวไม่มีสุ่ม ตอนนี้ตั๋วเดี๋ยวผมแลกก่อนแลกเพิ่มมา5ตัวให้มันเป็น70แล้วกันเพื่อออกก่อนจะได้ไม่ต้องเปลืองเยอะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย แต่ไม่น่าจะได้อะไรเป็นพิเศษเนาะจริงๆได้แค่ไก่แท้มาก็ถือว่าดีละ โอเคเฮ้ยจะได้รูนเยอะอยู่นะ ลุยต่อ ส่วนแต้มเกลือนี่เราเก็บเอาไว้เรื่อยๆรอตัวที่แบบว่าอยากจะแลกจริงๆอ่ะค่อยใช้ โห ไปดูรูนแม่งออกเดี๋ยวแม่งออกมากี่อันเนี่ย6 เอ้ย6อันนะ <laughs> เอ้ยไม่ดิ7อันดิ <laughs> ไปเลย รูนแม่งออกเยอะมากเดี๋ยวไปทำรูนแดงเล่นหมดเลยดีกว่ามั้ง รอบนี้เริ่มออกเป็นหัวสัตว์วิญญาณละ ไปต่อ ไม่ออกของแรงๆให้หน่อยหรอแบบลัคกี้อย่างเงี้ยโชคดี แบบปีหนึ่งมีหนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย โอ้ แต่รูนนี่ออกบ่อยมากเลยนะ เราเก็บอันนี้มาก่อน แต่อย่างน้อยได้ที่ยับค่าความสัมพันธ์มาก็ถือว่าโอเคละ มันคงไม่โดน81หรอกนะ ขอให้มันจบที่80พอละ โอเค10โลไป ยังไม่มาอีกเหรอ เป็นตู้ดักเอาเพชรหรือเปล่าวะ แต่จริงๆไม่มีก็ไม่ได้นะ ซิงเซียงนะเพราะว่ามันยังเป็นตัวที่ยังต้องใช้อยู่ปัจจุบันนะ มา แลกเพิ่มอีก10โล ลุย รอบนี้น่าจะได้ละ โอเคได้ละ ดูกัน ได้มาเรียบร้อยละเดี๋ยวดูชื่อดิ มันใช้ชื่อว่าอะไรเนี่ย ทีแรกก็ลืมดูชื่อไปเลย อะไรอะ จิตวิญญาณแห่งร่างกาย วิทางกระดูกสันหลัง แค่ชื่อก็ยังดูงง นึกว่ามันจะบอกประเภทของนกไว้ซะอีก อ่ะ ก็ไหนๆก็ได้มาละก็เอาไปปลดเลยก็แล้วกันเนาะ นี่เลยนี่เลย อย่างน้อยๆผมเองก็ ปั้นเอาไว้อยู่ประมาณต้อง2ดาว2ดาวแดงเลยนะตัวเนี้ย ไม่ได้ปั้นต่อละพี่เหลือมัวแต่เอาไปลงกับปูกระบี่หมด เรียบร้อย ก็ไก่แท้เนี่ยถ้าอยากจะเปิดแบบให้มันเล่นพอมีประสิทธิภาพ ก็จะต้องเปิดประมาณ3ไฟลุงนะ เพื่อที่จะเอา skill ในส่วนตรงนี้เนาะ ส่วนเรื่อง skill เดี๋ยวขอดูหน่อยละกันอาจจะไม่ได้แปลจำนวนปีนะ ดูแค่ skill พื้นฐานของมันพอละ ถ้าดู skill ปีนี่มันน่าจะต้องเจาะลึกเข้าไปหน่อย เมื่อใช้งานไก่แท้เนาะ ไก่แท้จะเปิดใช้งานอัตโนมัติเป็นครั้งแรกเนาะหลังจากที่เปิดใช้งานไก่แท้แล้วความเสียหายสุดท้ายของทั้งทีมเนาะ ที่ถือที่ได้รับ buff ของ ตัวนกกระจิบตัวนี้อยู่อ่ะจะเพิ่มขึ้น 50% แล้วก็ หากในทีมของเรา ถือ stack ของน้องเนาะถึง2อันนะมันจะเป็นชื่อ stack 2อันนี้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าถือครบทั้งหมด6 stack เนาะความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นอีก 100% นะ ต่อมาเป็น skill นี้นะ skill นี้คือ อาร์มไปเฉินเซียงจะสร้างความเสียหาย 600% ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็ฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับพันธมิตรทั้งหมด แล้วก็เพิ่มความเสียหายสุดท้ายให้กับพันธมิตรทั้งหมด 100% เนาะ อย่างถาวรสำหรับการไล่ครั้งแรกนะการใช้ทักษะ skill ครั้งแรก แล้วก็เพิ่มพลังวิญญาณของพลังของเพื่อนเราเนาะ1แต้มนะอย่างถาวรอีกด้วย ก็แน่นอนว่ามันทำงานเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะสำหรับ skill นี้นะ ต่อมาเป็นไอ้สามไฟลุงเนาะ สามไฟลุงก็คือ หลังจากที่เราเปิดใช้งานกายแท้เนาะสำหรับทุกๆแต้มพลังวิญญาณนะที่สายโจมตีหนักของเราใช้ไป1แต้มนะ และอ๋อ สายโจมตีหนักและสายว่องไวที่ใช้ไป1แต้มเนาะความเสียหายสุดท้ายของเขาจะเพิ่มขึ้นถาวรนะ 1% สูงสุดถึง 50% ก็เรียกได้ว่ามันถ้าเกิดว่าเปิดอันนี้มาก็เท่ากับว่าแต้มที่เราใช้ไปทุกๆ1แต้มอ่ะมันก็จะ stack เป็น damage สุดท้ายให้กับเราอะนะ ส่วนเรื่องจำนวนปีผมไม่ได้แปลให้เนาะมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นแบบเพิ่มขึ้นไป 100% แล้วก็เพิ่มขึ้นอะไรสักอย่าง อ่ะก็คร่าวก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับกายแท้ของเซียงเซียงก็เป็นกายแท้แบบตัว buff อะนะ เพราะนางเป็นตัว support อยู่แล้วเนาะ โดยรวมเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบใช้ไปแล้วทั้งหมด80ใบใช่ปะ ผมมั่นใจระดับหนึ่งว่าถั่วปลาหยุนน่าจะมาอาทิตย์หน้านะ เพราะว่า เดี๋ยวมันยังเหลือกายแท้ของอันนี้ใช่ปะทางวูถงเนาะ ตอนนี้นี่ผมเหลือตัวเท่าไหร่เนี่ย ผมเหลือตัวอีกประมาณ100กว่าใบ เอ้ยไม่ได้เหลือ200กว่าใบนี่หว่า ใช่ปะไปดู
想探寻。
ถ้าเหลือ200กว่าใบนี้ก็น่าจะพอไหวอยู่ อ๋อเหลือแค่100กว่าใบ119ใบ ไอ อันที่เหลืออยู่นี่มันเป็นของตู้อันนี้ ของตู้ทางซานซิลหลัวคือผมไม่ได้ใช้ อันนี้นี่ มีอยู่100กว่าใบเอง อันนี้พยายามเก็บแล้วนะ แต่ได้เท่านี้แหละ แต่เท่านี้เราก็สุ่มเท่านี้นะถ้าเกิดว่าได้มาเดี๋ยวเราก็อัดเศษขึ้นไปเลยแล้วกันเพราะว่า เราน่าจะมีตั๋วกาชาไม่มากพอนะ แล้วก็มันน่าจะมาเร็วๆนี้ด้วยแล้วก็มันมีกิจกรรมเพิ่มเติมมาด้วยนะเป็นกิจกรรมนี้นะ ก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมแนวสุ่มนะก็เราจะได้มีเป็นอันนี้ เป็นแครอทอะไรพวกนี้มาด้วย ก็ใครที่เล่นกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะเพราะว่ากิจกรรมนี้มันสามารถแลกของเป็นพวกนี้ได้เป็นไส้กรอกอะไรพวกนี้ รวมไปถึงมันจะมีวงแหวนด้วยนะนี่เป็นวงแหวน50,000 ปีเอ้ย500,000 ปี ก็จะเป็นแหวนช้างกับแหวนตัวอะไรสักอย่างแหวนงูมั้ง ตอนนี้แบบเรียกว่ามันรวมกันแล้วนะ แต่ก่อนที่จะแลกมันจะต้องใช้ แต้มรวมกันทั้งหมด 40,000 แต้มก่อนนะ ง่ายๆก็คือต้องมีประมาณ 55,000 แต้มอะถึงจะมาแลกอันนี้ได้เนาะ แล้วก็วิธีการเล่นกิจกรรมก็ เราจะได้เป็นอันนี้มาเป็นหัวในส่วนตรงนี้เนาะก็ได้จากการเล่น quest รายวันตัวส่วนตรงนี้ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะก็กดไปเลยนะกดไปมันก็จะ อันนี้คือ refresh ก็คือกดปุ่มนี้มันก็จะสุ่มให้เรา ก็ไม่รู้นะมันเล่นยังไงมันบิงโกหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะผมก็ดูไม่ออกว่ามันจะบิงโกยังไงมันเหมือนกับว่ามันเป็นกล่องอันนี้มากกว่า เป็นเหมือนกล่องสมบัติมากกว่าเนาะกดเปิดไปมันก็จะได้เป็นตรงเป็นแต้มมาเนาะสังเกตว่ามันจะได้เป็นแต้ม เนี่ย แล้วก็ รับเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วเราเปิดหมดสิปุ๊บเปิดหมดเรียบร้อยละมันก็จะ reset เนาะ แล้วก็ของรางวัลภายในตู้นี่มีอะไรไหม อ๋อไม่มีไอ้ถ้าเกิดว่าได้เป็นกล่องนี้มันจะมีของรางวัลใหญ่สุดเป็นตั๋วสุ่มอันนี้ของถังซานเนาะ ไอ้ที่เป็นเหมือนกับตั๋ว rune อะไรพวกนี้นะ แล้วก็มี step up ด้วยถ้าเกิดว่าเราสุ่มตามที่มันกำหนดเอาไว้เราก็จะได้มาเป็นพวกดงพวกดาวอะไรพวกนี้แล้วก็ได้เป็นแต้มแครอท ประมาณนี้นะมันเป็นกิจกรรมเล็กๆนะไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่เนาะ ส่วนใครที่อยากเก็บได้ stack เยอะๆก็น่าจะต้อง ขยันทำ quest นั้นรายวันหน่อยนะเพราะว่ากิจกรรมนี้มันก็อยู่ อีกประมาณ4วัน กิจกรรมนี้รู้สึกว่ามันมาประมาณ7วันนะ ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นสายเปย์น่าจะได้ทันปะมันน่าจะมีแบบเปย์แล้วให้อันนี้ไหม เหมือนจะไม่มีปะอ๋อนี่ ก็ถ้าเกิดเป็นสายเปย์ก็อย่าลืมมาซื้อแพ็คพวกนี้ด้วยเนาะ ก็ แพงอยู่ ต้องซื้อ68หยวน จะได้มาประมาณ18ลูกแล้วมันสามารถซื้อได้ทั้งหมด10อัน แต่มันก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่า มันเหมาหลายๆอันอะ แต้มนี่ผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะได้ยากอะไรขนาดนั้นมั้งเพราะว่าขนาดเราสุ่มไปประมาณ เท่าไหร่อะ9อันเนาะก็ได้มาประมาณ 26,000 ละเอ้ย 2,600 เออ 20,000 อะไร อันแรกมาปุ๊บได้ดาวอะไรมา แต่ก็ไปลองไปดูกันแล้วกันเนาะสำหรับตอนที่เซิร์ฟไทยมาเพราะว่ามันแลกแหวน 500,000 ปีได้เลยนะมันก็ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าสายฟรีไม่มีโอกาสที่จะได้นะเพราะว่าสายฟรีก็อย่างที่ผมสุ่มไปนี่แหละมันก็น่าจะได้ประมาณนี้นะ หมดละสำหรับกิจกรรมที่ เพิ่งจะเข้ามานะที่เหลือก็น่าจะรอทัวร์ไปหยุนอย่างเดียวละ ไม่น่าจะต้องรออะไรละอ๋อลืมไปมันยังอย่างที่ผมบอกมันมีอีกไก่แท้หนึ่งนะเป็นไก่แท้ของ ทางวูถงเนาะไม่แน่ใจว่ามันจะมาตอนไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะมาหลังจากตัวทัวร์ไปหยุนเนาะคิดว่าไม่น่าจะ rerun ไก่แท้พร้อมกัน2อันหรอกมั้ง ผมคิดว่าไม่น่าจะเอากายแท้มาพร้อมกัน2อันติดๆกันหรอก คิดว่าต่อไปน่าจะเอาตัวละครมาขายก่อนเนาะก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็เองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปละครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ